วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่หิมะตกในช่วงหน้าหนาวปีนี้ค่ะ ที่กำลังจะมาถึงนะคะ ที่โคโลราโดสปริงจะมี4ฤดูก็คือฤดูใบไม้ผลิก็คือสปริงค่ะ ฤดูร้อน hot ฤดูใบไม้ร่วงก็คือ fall นะคะ ฤดูหนาว winter ค่ะ ฤดูหนาวจะเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมของปีถัดไปนะคะ หนาวสุดๆเนี่ยจะอยู่ในช่วงธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ เมื่อเช้า-6 องศาตอนนี้เหลือ-3นะคะ ไปดูบรรยากาศรอบๆบ้านกันค่ะ จะบอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ อากาศยังสบายๆอยู่เลยค่ะ ประมาณ 20-25 วันนี้หิมะตกซะแล้วนะคะ ที่เห็นไกลๆอยู่นู่นนะคะ ก็คือเด็กๆข้ามไปเล่นที่สนามกอล์ฟ เวลาที่หิมะตกสนามกอล์ฟจะปิดค่ะ เพราะเล่นไม่ได้นะคะ มีแต่หิมะเต็มไปหมด ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าบ้าน แล้วก็ที่เห็นไกลๆตรงนู้นก็คือสนามบาสกับสนามพิกเกอร์บอลนะคะ อันนี้เรียกว่าที่ตักหิมะหรือว่า shovel นะคะ ส่วนนี้คือสนามพัตต์กอล์ฟค่ะ ที่เพิ่งจะเล่นโชว์เพื่อนๆไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้ปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะ